ครับกระสูบจิ๋ว Rapala Shadow Lab อีกแล้ว เออ นี่ครับผม นี่ครับเราลองใช้ลิโต้ ห้าเซนครับลงไปดูครับพอพื้นข้างล่างมันมีหินนะครับจะใช้เหยื่อได้พวกกระดี่พวกลงลึก ก็กลัวติดครับปล่อยจมนานจะติด ลองใช้ปลั๊กนี่ครับเคาะผ่านหินแล้วก็กระดก ให้มันลอยตัวขึ้นครับ โอกาสติดก็ยังน้อยหน่อย ลองดูครับ เมื่อกี้มีปลาอะไรไม่รู้มาขึ้น ไม่รู้มันจะกินหรือเปล่า สวยดิโอ้ยกัดกัดกัด ไม่ติด ฮะกระสูบ โฉบครับ สูบโฉบ เอาไปเนี่ย อาจจะเสี่ยงครับพวกเหยื่อ ซิงลงก็มา โอ้จะติดครับ ไม่อยากลุยน้ำลงไปเอา น้ำก็ไม่รู้ว่าสูงมากไหม เงียบไปแล้ว น้ำแรงต้องเหยื่อดำลึกหน่อยครับลิ้นยาวครับตัดลึก นี่ครับมีปลาขึ้นอยู่ครับ มีปลาขึ้นอยู่ มีตัว แต่ว่ามันไม่เอาครับ กำลังจะย้ายหมายแล้วเนี่ย กระสูบมาแล้ว เอาละยัง ไม่สนใจเหยื่อ นะครับขึ้นใกล้ๆเลยครับลองเปลี่ยนเป็นชาร์จแลบดูบ้าง อืม ไม่เอาครับ ไม่เอา ขึ้นอยู่ข้างโน้น อืม เอา หนูครับอ่ามีปลาทุบอยู่ฝั่งนู้นเฉยเลยครับ ฝั่งนี้ตีเหยื่ออยู่ไม่มาหนีไปฝั่งโน้น อืม ไม่เอาครับไม่เอาเหยื่อ นี่ ขึ้นอย่างใหญ่เลยครับ ลองไปดูฝั่งนู้นสักพัก เผื่อจะดี อืม ไปหายเงียบ ครับย้ายมาอีกฝั่งนึงครับลองดูครับ เปลี่ยนเป็นชาโดหลับแล้วไปดูครับ ไปถึงอ่ะ มีตัวกัดเปล่า โอ้ไอโดเล็ก อืม ดูครับขึ้นใกล้ๆยั่วอยู่ใกล้ๆนี้ ตีไปอ้าวฉวยครับฉวยฉวย สูบเล็กอ่าฉวยแล้วเอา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  เดี๋ยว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  โอ้ทำไงดีวะ สูง ยกขึ้นเดี๋ยวหลุด <laughs> ฉวยเฉยเลย โอ้ติด นิดเดียวก็หลุดแล้ว ยกไม่ได้อีก จูงครับจูง จูงขึ้นมา มาครับ ปลากระสูบจิ๋วครับมาครับกระสูบจิ๋ว Rapala Shadow Rap อีกแล้ว เออ นี่ครับผม ดูบรรยากาศนะครับ Rapala Shadow Rap ครับ อืม ครับ ผลงาน Shadow Rap ครับ เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับลืมลืม ใส่หมวกก่อน <laughs> อุปกรณ์ไม่ครบ มีหมวกหน่อย อ่ะนี่ครับผม โอ เคครับ ครับเดี๋ยวตัวนี้ก็ ปลดเบ็ดครับ ปล่อยไปก่อนครับไซส์เล็กเหลือเกิน ครับ ลงน้ำก่อนครับ ครับ รอดครับรอไปนู่นแล้วครับตุ๊บปองตุ๊บปอง รอดครับ ตีต่อยสักพักครับ คงจะได้นี่ครับตัวเดียวนี่แหละ ไม่เอาเยอะครับ เอาพอหนึ่งครับ <laughs> เราไม่เอาเยอะ เต็มที่ฝีมือมีแค่นี้ <laughs> เดี๋ยวได้แค่นี้แหละครับย้ายกลับมาอีกฝั่งนึงครับ พอไปตีฝั่งนู้นฝั่งนี้ก็ฮุบครับ พอมาฝั่งนี้ฝั่งนู้นก็ฮุบโอ้โห เอายากจริงครับ เดี๋ยวครับพอมาฝั่งนี้เงียบครับไปฮุบฝั่งนู้นอีกแล้ว เอาเข้าไป ใส่จะมีมาตัวเดียวอยู่แหละ ปลามีหลายตัวแต่มัน ผ่านไปผ่านมาครับไม่ค่อยกัดครับนี่ครับมาไล่อยู่ข้างหน้าครับ เอาไหมไม่เอาครับ โอ้โอ้โอ้ย ฮุบเปลี่ยนเลยครับฮุบเปลี่ยนเลยครับ โอ้โหเอาโอ้โหสายไหลตามน้ำ ไม่ทันอีก ไม่ทันครับ อืม ครับในเย็นนี้ก็ หมดเวลาแล้วครับมืดแล้วครับโอ้คงต้อง แยกย้ายกลับแล้วครับ ก็ เดี๋ยวไว้พบกันใหม่ครับครั้งหน้าครับ ไปแล้วครับ